นับวันอ่ะลูกอ่ะยุ่งไม่เข้าเรื่องนะ ดูข่าวบ้างเปล่าไอ้พวกต่างด้าวมันทำได้ทุกอย่าง สักวันอ่ะลูกจะรู้สึก
คนต่างด้าวก็จริงพ่ออย่าเหมารวมได้ไหมคนดีๆเขาก็มีอ่ะไม่ใช่เอะอะไรก็ต่างด้าวต่างด้าวต่างด้าวก็เป็นคนเหมือนกันนะพ่อ
สวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีจ้า
มีงานอะไรมาให้ผมทำไหมครับ ผมมาสมัครงานครับ
เดี๋ยวดูให้นะ อืมช่วงนี้ไม่มีงานอะไรเลยน้อง
ถ้ามีงานอะไรให้ผมได้นะครับ
อ่าถ้ามีงานอะไรจะแจ้งไปอีกทีเนาะช่วงนี้ไม่มีอะไรเลยจริงๆ
ลุงครับ ค่ารถเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยบาทครับ
ร้อยหนึ่งเลยเหรอครับ
ครับ ครับถูกแล้วครับหนึ่งร้อยบาทครับ
สวัสดีครับ
เอาอะไรคะ
มีงานอะไรให้ผมทำไหมครับ
ที่นี่ร้านกาแฟไม่มีงานอะไรเลย ไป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 หาที่อื่นไป
สวัสดีครับเฮีย มีงานอะไรให้ผมทำไหมครับ
เออไม่มีนะที่เนี่ยไม่มีงาน
ผมทำได้หมดครับ
ไปไปไปที่อื่น
ผมทำได้หมดครับเฮีย
รู้แล้วว่าทำได้หมดอ่ะก็มันไม่มีอ่ะไปไปที่อื่นไป
พ่อคะเขาน่าสงสารออกไล่เขาทำไมคะ
อืมยุ่งไม่เข้าเรื่อง นับวันอ่ะลูกอ่ะยุ่งไม่เข้าเรื่องนะ ดูข่าวบ้างเปล่าไอ้พวกต่างด้าวมันทำได้ทุกอย่าง สักวันอ่ะลูกจะรู้สึก
คนต่างด้าวก็จริงพ่ออย่าเหมารวมได้ไหมคนดีๆเขาก็มีอ่ะไม่ใช่เอะอะไรก็ต่างด้าวต่างด้าวต่างด้าวก็เป็นคนเหมือนกันนะพ่อ เหมือนเขาไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ พี่คะ นี่ข้าวค่ะไว้กินนะคะ
ครับ ครับ
เงินค่ะ เอาไว้ใช้ค่ะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
พี่เก็บไว้เถอะค่ะ
ขอบคุณครับ พี่ครับ ผมไม่มีที่นอน
ค่ะ
ขอมานอนข้างๆร้านได้ไหมครับ
เดี๋ยวหนูถามพ่อให้นะคะ
ขอบคุณครับ
ทานให้อร่อยนะคะ หนูเอารถเข็นมาให้ พี่เอาไปเก็บขวดเปล่า เก็บเศษเหล็กขายนะคะ ถ้าพี่ได้งานทำอ่ะ พี่ค่อยเอามาคืนหนู
ครับครับขอบคุณครับ
เฮ้ย ขโมยเหรอ ไอ้หาที่มันนอนอยู่ได้ เป็นไง กูบอกมึงกี่ครั้งแล้ว อย่ามานอนแถวร้านกู ไป
อ๋อ แก้มเอาชาเย็นแก้วนึง แก้มจะเอาไปให้พี่คนนึง เขาน่าสงสารมากเลยแก
ได้จ้าเจ้านายไปนั่งเลยค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวไปให้
ค่ะ
เออ แก้ม ฉันเห็นไอ้คนต่างด้าวอ่ะมันนอนหน้าร้านแกทุกวันเลยนะ น่ากลัว เนี่ย แกไม่กลัวเหรอ
หอมอย่าไปแบ่งแยกอย่างนั้นสิคนต่างด้าวก็เป็นคนเหมือนกันนะ
สักวันหนึ่งอ่ะเขาอาจจะทำไม่ดีไม่ร้ายกับแกก็ได้
ขอบคุณนะแกที่เป็นห่วงเดี๋ยวแก้มเอาน้ำไปให้พี่เขาก่อนนะ
เออ ไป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 
อืมไล่เฉย
ฉันรำคาญแล้วเนี่ย
พี่คะหนูเอาน้ำมาให้ค่ะ
เฮ้ย ขโมยเหรอ ฮะ เฮ้ย มึงมาฉี่อะไรตรงนี้วะ
กูบอกมึงว่ากี่ครั้งกี่หนอย่ามานอนที่บ้านกู ไป ไป
ไอ้เหี้ย มันกวนส้นตีนพี่มานานแล้ว มึงไปล่อมันออกมา เดี๋ยวพี่จะจัดการเอง แล้วพี่ มันขาดขวางกูมานานแล้ว เฮ้ย ใส่มาเลย
ลูก ไอ้เหม็นมันหายไปไหนแล้ว
พ่อพ่อไล่เขาอย่างกับหมูกับหมาเขาจะอยู่ให้พ่อไล่อีกเหรอ พ่อ หนูบอกแล้ว อย่ามองคนแค่ภายนอก เขาเป็นคนดีเห็นไหม